เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ตู้กาชาใหม่ได้เข้ามาแล้วนะ กับ สาม ตัวละครใหม่ล่าสุดจากซีรีส์สงครามเลือดพันปีนะนั่นก็คือ อาปาร์ตนะครับมิลานโรสแล้วก็ซุนซุนนะครับสามคนนี้จะเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ใครที่สนใจแต่ยังไม่ทราบข้อมูลตู้กาชาก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปสรุปภาพรวมตู้กาชาได้นะ ผมทำคลิปมาไว้ให้แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าตู้นี้น่าสนใจจริงๆนะ ขนาดตัวละครเนี่ย character นะครับ มันไม่ได้ดูน่าสนใจหรอกในเรื่องของ character ตัวละครอะแต่ว่าความสามารถเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโดดเด่นนะ ของผมไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องสาย พี วี พี ผมยังอยากได้มิลาโรสเลยนะ ตัวนี้ยุคใหม่ของ พี วี พี แน่นอนอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะได้ตามเป้าหรือเปล่านะ ผมอยากได้สักสองในสาม สองในสามผมโอเคเลยนะ แต่ขอให้มันติดมีแบบ มิลาโรสมาเนี่ยจะจะดีมากๆนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะ step ที่หนึ่ง ไม่เอาห้า step หนึ่งลุงนะ ผมเบื่อแล้วนะห้า step หนึ่งลุง step ที่สอง เออ เริ่มเสียวๆอ๋อลุงมาแล้ว โอเค ขอตัวใหม่
俺が必ず何とか。
โอ้เสียงผู้ชายจบเลย อิจิโกะ มีเบิ้ลไหมอะ ตู้นี้ต้องเน้นเสียงผู้หญิงนะ เสียงผู้ชายไม่ได้ต้องเป็นเสียงผู้หญิง เออ ถ้าเป็นเสียงผู้หญิงเข้มๆก็ดีนะครับ <laughs> โอ้ตัวเดียวแล้วอิจิโกะเออ เอาไปกันต่อ step ที่สาม อืมลุงอันที่สองมาแล้ว เป็น
安心して、私たちがついてる。
ไม่ใช่ไม่ใช่เสียงแบบนี้ โอริฮิเมะ คือตอนนี้ผมยังไม่มีนะ แล้วผมหามาตั้งนาน แต่ พี พี ตัวใหม่มาปุ๊บนี่ออกให้เลย <laughs> ไม่เป็นไรยังพอใช้ได้อยู่นะ แต่ขอ ขอมิลาโรสด้วย จะดีมากๆตอนอยากได้นางนี้ ไม่ออกนะเออตอนนี้ก็คือได้อยู่แหละ มันก็ยังได้อยู่นะ แต่เพิ่งจะมาออกให้ อืม ไปกันต่อ step ที่สี่ อืมลุงดีเลยแต่ขอตัวใหม่ได้ไหม
安心して、
อ๋อ
私たちがついてるから。
โอริฮิเมะ เฮ้ยมันคงไม่ห้าทับห้าในในในตู้นี้นะโอริฮิเมะ <laughs> ถึงเวลาแจกกันแล้วใช่ไหมโอริฮิเมะเนี่ย <laughs> ก่อนหน้านี้ไม่ออกให้เลยนะ ตอนนี้คือ
私の下で研究材
โอ้ยจบเลย หลุด rate อ๋อ ลืมไปตู้นี้หลุด rate ได้ โอเค โอเค ก็ว่าทำไมซับไทยมามันต้องเป็นซับอิงทั้งตู้แล้วนะเออ สุดเลดหลุดเลด step การันตี เอาสักคนนะซุนซุนมิล่าหรืออาปาร์ตก็ได้นะครับขอสักคนให้ชื่นใจหน่อย
ああ、ハリベル様の悪口言ってるやつがあたしらのことも知らねえのかよ。
อาปาร์ต อันนี้เราได้อาปาร์ต โอเคอย่างน้อยตัวใหม่มาหนึ่งนะครับตัวใหม่มาหนึ่งก็ยอดเยี่ยมแล้วนะครับในห้า step นะเออ มีเบิ้ลนะเปล่า อีกสักคน โอ้โหไม่ให้อะให้ตัวเดียวอ่ะไม่เป็นไร เราต้องเปลี่ยนยุค พี วี พี บ้างนะ ไม่ใช่แบบเอ้ยอยากได้มิลาโรสเอาอินุเอะไปเดี๋ยวรอตัว พี วี พี ตัวใหม่มาก่อนค่อยให้มิลาโรส <laughs> ไม่เอานะเออ เอาไปกันต่อ step ที่หก
黙って見てるだけなんて私にはできない。
มาสกิ เสียงผู้หญิงเยอะนะทำให้สับสน <laughs> แต่ซับมันไม่ใช่เออ มีอีกไหม ถ้าดาวออกบ่อย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วตามที่บอกว่าตู้นี้เนี่ยตัวละครห้าดาวหลังตู้มันดูดีมันดูเก่งนะครับเอามาก็พอใช้งานได้จริงนะครับ ป่า step ที่เจ็ด ขอลุ้งต่อเนื่องได้บ่ ทองบ้างนะเออเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อย เออขอตัวใหม่ มาเหอะ เราขอทุกครั้งอะ ให้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งบินมาสามแบบนี้เฟก โอเค เฮ้ย ไม่ใช่ออกฮิเมะนะปฏิเสธเป็นฮิเมะเนี่ย
安心して、
โอ้โหกูว่าแล้ว
私たちがついてるから。
เหมือนเหมือนลางสังหรณ์มา เฟกเอาโอริฮิเมะออกโอริฮิเมะถ้าเกิดมันเปลี่ยนไอโอริฮิเมะสามคนนี้เป็นเป็นมิล่านี่คือผมโคตรโคตรเถื่อนอะ ผมจะเถื่อนมากเอ้ย อะไรเนี่ย เออ ออกแต่ของเก่านะของใหม่ไม่มี ให้มันได้อย่างนี้ เอาเร็ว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  ออกให้หน่อยเร็ว โอ้โหแห้ง อันนี้แห้ง step ที่สิบแล้วรวดเร็ว รวดเร็ว <laughs> แต่ก็ดีกว่าทองล้วนนะ อ่ะ ให้กันเถอะนะถือว่ารักๆกันหน่อย ขอหน้าตู้อีกสักคน ตัวใหม่อีกสักคนมา
この姿の正しき名は
ไม่ใช่ ไม่ใช่นายอ่ะโอฮิวเก้
クインシー・フォルシェンデヒ。
ขอเบิ้ลนะครับ ขอร้อง
アランカ。
ไม่งั้นน้ำตาไหลนะ มีเศร้านะ โอ้โหน่าจะเศร้าจริงว่ะคนดู โอ้เศร้าจริง โอ้เศร้าจริงเศร้าจัง โอ้โห ตัวเดียวเองเหรอ เป็นอาปาร์ตโอ้ย จริงๆผมอยากได้สองคนนี้สุดคือซุนๆกับมิลาโรสนะ แต่ได้อาปาร์ตมา แต่ก็ไม่ได้แย่นะ อาปาร์ตก็ไม่ได้แย่ ผมก็ใช้งานได้จริงอยู่ แต่ว่าคอนเทนต์ของอาปาร์ตเนี่ยผมค่อนข้างที่จะไหวชิวอยู่แล้วนะ ก็เลยอยากได้ตัวพวกนี้มาช่วยซะมากกว่า ซึ่งยังไม่ออก ออกหน่อยเถอะ มา อ่ะ สิบเอ็ด อ่ะ ให้สิบเอ็ดเลย ต่อไปสิบสองมั้ยเนี่ย ท้ายสุดละ เราต้องท้ายสุดละ เราต้องแบบ ตามเวรตามกรรมแล้วคุณดู นะ อ่ะ มา สุดท้าย สุดท้ายแล้ว สิบสอง จะเข้าวินเลย โอ้โห ไม่ได้ลุ้นเลย
私があなたを守ってみせる。
<laughs> ไม่ได้ลุ้นเลย <laughs> โอเค จบกันสรุป สรุปภาพรวมการเปิดกาชาครั้งนี้นะครับ ก็เราหา พี วี พี เนาะผลสุดท้ายก็ออก พี วี พี มาให้แต่ เฮ้ย <laughs> หาตัวใหม่ได้ตัวเก่าอะไรวะเนี่ย ออกฮิเมะสาม โอ้โห ไปกองที่ฮิเมะหมดเลย ถ้ามันกระจายตัวอื่นจะดีกว่านี้นะครับ เออ นะ จริงๆคือไม่ต้องมีล่าโรสก็ได้ ออกเป็นซุนๆให้ผมอีกสักตัวหนึ่ง ผมก็ จะพอใจกว่านี้ นะ อันนี้สำหรับผม ผมมองว่าผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมันแย่เกินนะ ผมว่า สิบ step นะ สิบสอง step หน้าตู้หนึ่งมันก็ มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าดวงดี แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าดวงแย่เกินไปนะ ยกเว้นว่าแบบสิบแล้วไม่ได้หน้าตู้เลยนะ อันนั้นจะรู้สึกแบบหดหู่นิดนึง อันนี้แค่แบบ ก็ เซ็งๆนิดๆ <laughs> ใช้คำว่าเซ็งๆนิดๆนะครับ มันยังดีตรงที่มันออกห้าดาวให้เยอะนะ เออ แล้วก็ตัวละครร่วมตู้ครั้งนี้มันค่อนข้างโอเคด้วย ก็เลยแบบ เออ อย่างน้อยก็เอาไปเพิ่มคัมภีร์แล้ววะ เออ โอริเมะมาก่อนหาแทบตายไม่ออกแล้วตอนนี้ออกลืมล่ำเลย โอ้โหแม่คุณเอ้ย ไอตัว ไอตัวใหม่นี้ เงียบกิ๊บอ่ะ แบบกิ๊บเลยอ่ะ โอ้โห นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเปิดตู้กาชาครั้งนี้นะ พี วี พี ดูทรงแล้วผมคงต้องรับบทผู้ถูกกระทำ <laughs> ผมคงต้องรับบทผู้ถูกกระทำแน่นอน เจอแบบนี้ไม่น่ารอดนะครับ ถ้าเกิดเจอมิลาโลเนี่ยใน พี วี พี ผมผมเดี้ยงเลย ผมเตรียมผมเตรียมย้าย ย้ายลีกแล้ว ผมว่าผมน่าจะไปอยู่ลีกรองหัวหน้าถึงหน่วยสามอะนะครับ ไอตำแหน่งหัวหน้าหน่วยน่าจะแบบลำบากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องไปดูภาพรวมใน พี วี พี ก่อนนะ เพราะว่าพูดตามตรงการที่ไม่มีมิลาโรสในยุคที่มีตัวละครทะลวงอมตะเนี่ยเป็นยุคใหม่ลำบากนะลำบากนะครับ ผมก็คงจะแบบต้องเจียมตัวเหมือนเดิมสำหรับ พี วี พี พวก พี วี พี ตัวใหม่เนี่ยไม่ค่อยจะได้เลยช่วงหลังนะ ออกยากออกเย็นเหลือเกิน โอเคนะครับ ใครที่เปิดแล้วก็บอกกันได้นะว่าได้อะไรกันบ้างนะ ส่วนคนที่ยังไม่เปิดก็ขอให้โชคดีให้ได้ตัวละครตามที่หวังแล้วกันนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกันไปด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับ และที่สำคัญตอนนี้ทางช่องผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะ เพื่อคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ สามสิบห้า บาท เท่านั้นก็สามารถเป็นสมาชิก สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ข้างหน้า สวัสดีครับ